ิดตัวแล้วนะครับศูนย์เร่งรัดจัดก,การสวัสดิภาพประชาชนหรือว่าสอ,อสอเป็นการรวมตัว กระทรวงพมครับพมหนึ่งเดียวครับทั้งกระทรวงครับเรารวมตัวกันมาเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะผ่านทางช่องทาง h o ต l i n e น์1300 line official account นะครับ ess help me ปักหมุดเหตุนะครับหรือว่าจะเดินเข้ามาร้องเรียนที่กระทรวงพมโดยตรงก็ได้ศูนย์สรส้นเราทำงานกัน24ชั่วโมงครับมีผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นเรื่องเด็กเยาวชนสตรีครอบครัวคนพิการหรือแม้แต่ผู้สูงอายุรวมไปถึงเรื่องที่พักอาศัยที่อยู่ภายใต้การดูแล กระทรวงพอมอเราดังนั้นถ้าหากว่ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรนะครับขอให้นํามาร้องเรียนนํามาเสนอและกระทรวงพอมอเราจะเร่งแก้เราจะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวัน,วนหรือตอนกลางคืนเราจะไปเร่งแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนและจะมีระบบ tracking system เพื่อที่จะได้ตามได้กับว่าเรื่องที่ท่านร้องเรียนเข้ามานั้นได้แก้ไขไปถึงไหนดําเนินการไปอย่างไรประสบความสาเร็จแล้วหรือ,อยังดังนั้นคิดอะไรไม่ออกมาที่ศูนย์สรสครับ เพื่อที่จะมาได้แก้ไขปัญหาแล้วก็มอบความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนในชีวิตครับ yeah.